ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูนะครับสาเหตุที่แหนแดงตายนะครับ เหตุที่ผมประสบทุกปีนะครับพี่น้องเพราะว่าผมก็เพาะแหนแดงไว้ใช้ ในที่นานะครับ แต่เรามาดูว่าสาเหตุที่แหนแดงตายนะครับเท่าๆที่ผมทราบนะครับ เราขยายอัดแน่นเอาไว้ในบ่อในบ่อพลาสติกลักษณะนี้นะครับไม่มีการตักออกไปไหน นะครับก็เลยทำให้เขาเบียด แล้วก็พอถึงเวลา อายุเขานะครับจะมีอยู่ประมาณแปดสิบวันนะครับพี่น้อง แปดสิบถึงเก้าสิบ วันเขาก็จะตาย นะครับเมื่อเราไม่ตักออกนะครับ แหนแดงเขาก็ไม่มีโอกาสได้ ได้ขยายใหม่นะครับพี่น้องมันแน่นผลสุดท้ายเขาก็ต้องตายนะครับ อันแรก นะครับ อันที่สองก็ สืบเนื่องมาจาก ปุ๋ยนะครับ อาจจะเจือจางนะครับพี่น้อง ทีนี้เรามีวิธีการอย่างไรนะครับ ทำให้แหนแดงของเราได้ใช้ในสวนตลอดนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับผมก็ขยายสำรองเอาไว้นะครับ ไปดูนะครับ ก็เป็นอ่างที่ผมขยายเอาไว้นะครับพี่น้อง อยู่ในบันได บ้านสวนลงไปในบ่อ นี่นะครับลงไปใน บ่อเลี้ยงปลานะครับ นี่แหละครับผมทำเอาไว้ นี่แหละครับพี่น้องหากว่าอยากได้แหนแดงใช้ในสวนตลอดทั้งปีนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้องต้องขยันตักออกเมื่อเราตักออก ปุ๊บนะครับเขาก็มีพื้นที่ขยาย นะครับ ถ้าเขามีพื้นที่ขยาย แหนแดงเขาก็จะ ขยายอันใหม่มาเรื่อยๆนะครับ เราอย่าไปถนอมบางคนไม่กล้าตักออกกลัวหมด ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราก็ต้องตักออกนะครับ หนึ่งก็ตักให้ปลาบ้างนะครับหรือตัก ไว้ในที่นาบ้างนะครับ นี่แหละครับแต่เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละครับไปขยาย ในบ่อพลาสติกใหม่นะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำออกด้วยกัน นี่แหละครับอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็เอาน้ำออกมีสองอย่างนะครับ ไอ้อย่างที่หนึ่งผมก็ วิทเอาน้ำออก เดี๋ยวอย่างที่สองก็ปล่อยน้ำเข้าให้แหนแดงมันลอยและให้มันล้นแล้วก็ไหลออกเองนะครับ แต่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วเราก็ไปเอาแหนแดงรอครับ เดี๋ยวไปเอาแหนแดงด้วยกันนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาแหนแดงด้วยกัน ประมาณยี่สิบวันเขาก็เต็มแล้วนะครับในบ่อพลาสติกอันใหญ่ <coughs> ผมเคยนำเสนอคลิปต้นๆนะครับว่า อยากจะได้แหนแดงใช้ตลอดทั้งปีให้ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าแบบนี้มัน มัน มันเป็นของเราเองนะครับ แต่ก่อน ถึงเวลาขยายเนี่ยผมก็วิ่งไปหาเพื่อนนะครับซื้อบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนี้ผมรู้วิธีการแบบนี้ ง่ายๆนะครับเราลงทุนซื้อ ซื้ออ่างนะครับ หรือกะละมังก็ได้หรือท่อนะครับเห็นเพื่อนบางคนเขาก็ใส่ท่อปูน อันนี้ก็ดีมากนะครับ นี่แหละครับ เราเอาไปอย่างนี้ แล้วไปขยาย อันใหม่มันจะได้เวียนอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวเขาก็ จะออกอันใหม่นะครับ นี่นะครับปล่อยเอาไว้แค่นี้ นะครับ เขาไม่ตายนะครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับในบ่อใหญ่ เดี๋ยวเราไป เอาไปรอกว่า กว่าน้ำเขาจะเต็มนะครับ กว่า นี่แหละครับน้ำ เริ่มล้นแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ดูลักษณะน้ำที่เป็นน้ำเก่าก็เป็นน้ำปุ๋ยอยู่นะครับ แต่เขาก็ตายนะครับ อันนี้ก็ผม มีทั้งน้ำน้ำใหม่และน้ำเก่านะครับแล้วก็เอาแหนแดงลงนะครับ นี่นะครับแหนแดงของเราแค่นี้ก็เพียงพอนะครับพี่น้อง ผมว่าประมาณสิบวันก็คงเห็นผลแล้วครับนี่ นี่แหละครับแค่นี้แหละ เดี๋ยวพี่น้องคอยดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับแหนแดงตาย เราก็มีวิธีการ เพาะเอาไว้ นะครับ ใน อ่างที่เราซื้อมานะครับ หาว่าพี่น้องเอามาขยายพันธุ์ในแปลงลักษณะนี้ อย่างเดียวนะครับผมว่า มันไม่ต่อเนื่องกันนะครับ เดี๋ยวประมาณยี่สิบวันเราก็ได้แหนแดงชุดใหม่ออกมานะครับพี่น้องจากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ